นะขอปรับแสงก่อน
อ่ะเราจะไม่พูดเราจะไม่พูดเรื่องฝั่งนู้นแล้วนะ
อ่า
ไลฟ์แล้วเริ่มไลฟ์ค่ะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามากันนะคะ
ฉันไลค์ฉันฉันกดไลค์แล้วนะ
รอคนเข้ามานะคะ เออ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
โอเค
โอเค
สวัสดีทุกคนกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะคะ
แม่เพจอีจันใช่ไหม
อีจันด้วยค่ะ
ได้เลย
อีจันบันเท
เอิอ
ง เข้าไปในอีจันบันเทิงได้เลย
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวนั้นรอคนเข้ามาก่อนนะคะ เออ
เออ
ทักไอ TikTok ด้วยนะคะทั้งสองช่องทางนะคะ
เออ TikTok ไหม lady อะ TikTok ไหม
Lady TikTok ด้วยไหมคะ
TikTok ไหม
อ่า ตอนนี้เดี๋ยว
ตั้งเฉยๆเออ
เพจน้องสิบแปด มงกุฎแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะ
สรุป
ทุกคนค่ะ ฝาก ฝาก วันนี้เราจะพูดคุยกับน้องนาใครนะคะ
อ่าใช่
อ่ารอคนเข้ามา
เราเริ่มเลยไหม
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เราอยู่ในอีจันบันเทิง
รอแป๊บนึงทักทายกันก่อนเออ
Lady Society แล้วก็เจาะข่าวซีด ฮอสตานิวนะคะ นี่ไง
ค่ะ อืม
เป็นอีกหนึ่งสาวที่ต้องจับตามองเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็กำลังเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นแต่เราจะไม่พูดถึงประเด็นแล้ว
ใช
เรามาทำความ
อืม
่
รู้จักกับน้องกันดีกว่า
อ่าเริ่มได้เลย
ค่ะ
เริ่ม
ค่ะ
อ่ะ พร้อมนะ
เลย
แนะนำตัวนะ
ค่ะ
ไปค่ะ อ่ะ นาใครแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องกฤษดาพรนาใครนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อน้องนาใครนั่นเองค่ะ ก็เป็นสาวบ้านนานะคะ เกิดจากเอ่อเกิดที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็มาโตที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
อ่าอยากให้พูดถึงเส้นทางในการที่แบบว่าเรามาเข้าวงการเราเริ่มต้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
อืมเส้นทางนางงาม เส้นทางนางงาม
ก็เริ่มต้นเลยนะคะ น้องเป็นแดนเซอร์มาก่อนค่ะ เป็นแดนเซอร์แล้วทีนี้น้องรู้สึกว่าน้องอยู่บนเวทีแล้วน้องสวยมาก พอความสวยแล้วความ shine ของตัวเองมันก็เลยแบบผลักดันนะคะ และอีกอย่างคือน้องเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเสียงเพราะ ไม่ได้คิดไปเองนะ หลายคนก็บอก <laughs> ก็เลยแบบได้มาเป็นนางอ่านักร้องนะคะ ที่สังกัดค่ายหนึ่งแล้วก็อ่าที่สำคัญเลย น้องเป็นแดนเซอร์ด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วยควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็หาเงินหาเงินส่งตัวเองเรียนค่ะ เลิกเรียนมาก็อ่าตอนเย็นๆนะคะ จะมาขายขนมค่ะ ก็คือขนมโดนัทนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ได้มีโอกาสไปเจอกับพี่เลี้ยงที่ร้านที่น้องอ่าเป็นแดนเซอร์อยู่ค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสก้าวเข้ามาในวงการนางงามแบบเต็มตัวค่ะ
จริงๆก่อนเป็นนางงาม เราเป็นนักร้องมาก่อนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นนักร้องมาก่อนค่ะ สังกัดค่ายค่ะ
ทำมานานไหมคะเราอาชีพที่เราเป็นนักร้องทำมาอยู่กี่ปี
อ๋อ
ประมาณสามปีค่ะ เกือบสี่ปีแล้วค่ะ แต่ว่าในสัญญาค่ายประมาณแปดปีใช่เซ็นสัญญา
อืมอันนี้เราได้มีผลงานเพลงได้ออกมาบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะ มีแต่ cover เพลงใน YouTube ช่อง
อื ม
YouTube ค่ะ
อืม
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างช่วงนั้นช่วงที่เรา
ก็ตอนนั้นคือเรายังตีตลาดไม่ได้อะค่ะ เพราะเนื่องจากว่าพอหนูเป็นนักร้องได้ปีนึงปุ๊บ อ่าโควิดก็เข้ามาเลย มันเลยทำให้งานทุกอย่างเราต้องหยุดชะงักลง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกอย่างงานทุกอย่างหายไปหมดเลย ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยตอนตอนนั้น
อื
อื อืม
ม
อันนี้พี่ขออนุญาตย้อนถามกลับไปก่อนหน้านี้คือเราพอพอเราเริ่มเข้ามาอยู่สู่สายนางงามเห็นว่าก่อนหน้านั้นเราก็ได้มีการลงประกวดเหมือนกันแต่ว่าเราขอสละสิทธิ์อันนี้พอเราพอจะบอกได้ไหมทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีแบบเราถึงได้เบรกเรื่องนางงามไปนะตอนนั้นนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่เป็นข่าวนะก็คือเนื่องจากว่าตอนนั้นน้องติดสัญญาค่ายร้องเพลงและการที่เราจะไปเซ็นสัญญาทับซ้อนเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่ามันมีเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาข้องเกี่ยวนะคะน้องก็เลยไม่อยากมีปัญหาก็เลยเอาเป็นว่าเราขอกลับไปเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาประกวดใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แปลว่าการเดินหน้าสู่เวทีนางงามระดับประเทศกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์เราได้มีการเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเคลียร์กับค่ายเพลงอะไรหมดแล้วไม่มีสัญญาอะไรแล้ว
หมดแล้วค่ะน้องไปเคลียร์สัญญาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาแล้วเรียบร้อย
อันนี้คือมีมีลายลักษณ์อักษร
ใช่ค่ะครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็คือเคลียร์ประเด็นเรียบร้อยแล้วก็จบกับค่ายด้วยดีด้วยแล้วก็สามารถที่จะอ่าพูดง่ายๆว่าคุยกันได้ค่ะเพราะหนูเอาเหตุผลให้เขาฟังแล้วเขาก็ให้เหตุผลหนูมาเหมือนกันก็คือต่างคนต่างตกลงกันได้
อืม
อ
อืมื
ม
ถามนิดนึงทำไมณตอนแรกก็คืออย่างที่เรารู้กันเราได้มีการไปสมัครแต่เราถอนตัวก่อนแล้วทำไมอยู่ดีเราถึงได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าฉันจะเริ่มใส่นางงามฉันขอเริ่มกับเวทีมิสแกรนด์อย่างเต็มตัวแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืมก็อย่างที่บอกเลยว่าเวทีแกรนด์เป็นเวทีที่แบบว่าคือตรงไปตรงมาต้องการแบบไหนก็คือมาแบบนั้นแบบนั้นเป๊ะๆเป๊ะๆเลยนะคะน้องก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราจะลองดูพอเราลองปุ๊บมันรู้สึกถึงความแบบแกรนด์จริงๆแกรนด์ก็คือผู้หญิงที่ strong และอย่างก็คือมี สามดี ด้วยน้องก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละหรืออาจตรงนี้อาจจะเป็นเส้นทางของน้องก็ได้ก็เลยพอลองดูปุ๊บรู้สึกชอบมากรู้สึกว่าได้เป็นตัวเองได้
อืม
exercise ได้ enjoy ด้วยทุกอย่างได้เจอเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้แบบว่าดูแบบกดดันมากเกินไปอะไรเงี้ยน้องชอบในทางนั้นมากกว่า
อืมมันบวกกับด้วยว่าตอนเมื่อปีที่แล้วรวมถึงปีล่าสุดที่ที่เราลงสมัครมาเนี่ยก็คือทางมิสแกรนด์เองก็ยังจะมีตำแหน่ง
ค่ะ
Rising Star ที่ข้องเกี่ยวกับในเรื่องของวงหมอลำอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยไหม
ใช่ ก็ข้องเกี่ยวเลยค่ะเพราะน้องรู้สึกว่าน้องอยากจะเป็น Rising Star ของ Miss Grand Thailand ให้ได้นะคะและที่สำคัญก็คือมันเป็นสายงานเดียวกับที่หนูเคยเป็นมาก่อน
อืม
หนูเคยเป็นนักร้องมาก่อนหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะที่เราจะได้เป็นทั้งนักร้องแล้วก็เป็นนางงามในควบคู่ในเวลาเดียวกันใช่ค่ะ
อืม
จริงๆเหมือนการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยเรามีการอ่าเตรียมตัวในเรื่องของการเป็น Rising Star กับการร้องเพลงก็คือเตรียมตัวหนักมากกว่าเดิมด้วย
ก็เตรียมตัวหนักมากกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้ก็คือทางพี่เลี้ยงอ่ะก็ได้จัดการแล้วก็เตรียมการเกี่ยวกับคุณครูที่จะสอนร้องหมอลำแล้วด้วย ก็คือเราจะต้องเดินทางไปขอนแก่นบ่อยหน่อยในช่วงนึงที่เราต้องแบบว่าไปกลับไปกลับขอนแก่นนะคะ เนื่องจากว่าเราไปหาคุณครูเราไปดูคุณครูแล้วก็พยายามอ่าศึกษาเกี่ยวกับที่คุณครูอ่ะได้สอนเรามาทำทุกอย่างเก็บทุกอย่างทุกเม็ดนะคะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าน้องก็ต้องทำงานใช่ไหมหนูก็เลยต้องแบบไปกลับอาจจะต้องไปบ่อยแล้วก็ที่สำคัญคือปัจจัยเราก็ไม่มีแต่ว่าเราก็ต้องสู้ให้ได้ถึงที่สุดเพราะว่าเราต้องการที่จะเป็น
อืม
Rising Star ค่ะ
อืมขออนุญาตถามถึงความรู้สึกหน่อยสิเราก็คือเคยเป็นนักร้องมาก่อนแล้ววันนี้เราก็ก้าวเข้าสู่บทบาทนางงามการที่
อืม
วันเนี้มิสแกรนด์ได้มีการเอาทั้งสองอย่างมารวมกันส่วนตัวแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
หนูรู้สึกหนูชอบนะ เพราะว่าหลายคนน่ะมีหลายคนที่มีความสามารถแต่ว่าโดนจำกัดทุกอย่าง แต่น้องแต่หนูรู้สึกว่าแกรนคือเปิดโอกาสให้เลยไหนจะเป็นทั้งนางงามทั้งนางแบบทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งดาราทั้งนักร้องก็คือพูดง่ายเลยไม่ใช่แค่นักร้องกับนางแบบคือแกรนเป็นได้หมดทุกอย่างเลยน้องชอบณตรงนี้ค่ะใช่ชอบมากแล้วก็ปลื้มมาก
อืม อืม อืมเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาลุยในสายนางงามกับเวทีมิสแกรนด์
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมเราก็เหมือนเราอยากได้ไปโชว์ศักยภาพด้วยเนาะเพราะว่ามันมี
ใช่
Rising Star อย่างที่บอกเนาะ
ใช่ค่ะ
มันดูน่าสนุกนะ
ใช่มันดูแบบอืมก็มันความความฝันของหนูด้วย
จริงๆอย่างอย่าง อย่างที่บอกไปพอเราเตรียมตัวในเรื่องของการเป็น Rising Star กับนักร้อง
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการเป็นนางงามล่ะเราเตรียมตัวอย่างไรบ้างทั้งการ
อืม
อืม
โพสต์การเดินอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใช่ก็คือมีการเตรียมพร้อมหลายอย่างเลยค่ะน้องรู้แล้วว่าน้องมีจุดด้อยตรงที่อาจจะโพสต์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่น้องก็พยายามให้คุณครูสอนคุณครูของหนูก็คือพี่เลี้ยงของหนูเอง <laughs> แล้วก็คือพยายามเดินแล้วก็คือฝึกแล้วใน
อืม อื ม
TikTok ทุกคนอาจจะเห็นว่าเราก็คือฝึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าสถานที่มันอาจจะไม่เหมาะสมบางทีตอนนั้นเราอาจจะแบบติดธุระหรืออะไรอาจจะซ้อมได้แค่แบบชั่วโมงเดียวน้องรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ฝึกซ้อมนะเราทั้งฝึกแต่งหน้าเองฝึกเดินฝึกการ fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูหลายๆเขาเรียกว่าอะไรคะดูสื่อหลายๆสื่อก็คือเหมือนเตรียมตัวการเป็นนางงามที่พร้อมจริงๆอะค่ะ
อื
อืมส่วนตัวคิดว่านะตอนเนี้ยจนจากวันนั้นจนมาถึงวันเนี้ยความพร้อมในเรื่องของการเป็นนางงามของเรามันกี่
ม
อืม
เปอร์เซ็นต์เพราะเอาจริงๆถ้าวันหนึ่งเราได้เข้ากองใหญ่อะมันต้องมีอะไรที่แบบมากกว่าในเรื่องของแค่การแต่งหน้าหรือแต่งตัวนะ
อืม อืมก็น้องรู้สึกว่าน้องก็เตรียมพร้อมมาในระดับหนึ่งแล้วก็คือเตรียมมาในดีที่แบบรู้สึกว่าไปไปได้ด้วยตัวเองได้นะคะแต่ว่าหลายอย่างหลายอย่างที่ที่น้องบอกเลยคือเรื่องปัจจัย
อืม
เรื่องการเงินเรื่องเวลาของหนูบางทีหนูไม่ได้อาจจะไม่ได้มีเท่าคนอื่นแต่เราก็พยายามที่จะทำตัวเองให้แบบ active ตัวเองออกมาให้ได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งหน้าแน่นอนว่าทุกคนต้องอ่าวันเข้ากองใหญ่เนี่ยทุกคนต้องแต่งหน้าให้เป็นถูกต้องไหมคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเรามีพื้นฐานอยู่แล้วอันนี้เราก็ควรที่จะเอาเวลาอย่างอื่นอะอย่างเช่นหนูเป็นคนที่แบบว่าอ่าเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของชุดอย่างเงี้ยหนูยังไม่ดีพอใช่ไหมหนูยังอาจจะยังไม่มีที่เขาเรียกนะทีม support ที่ดีพอหนูอาจจะต้องแก้ไขณตรงนี้ใช่
อืมพอมาถึงวันนี้แอบคิดมาแบบเฮ้ยหรือฉันจะเบนเข็มดีวะมันมันดูมันยุ่งยากมันดูแบบมันเอาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันยุ่งยากนะคะแต่เรียกว่าใจรักมากกว่า
อืม
เราชอบในด้านนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่ามันยากมันก็จะยากแต่ถ้าเรามองว่ามันง่ายมันก็จะง่าย
อืมแล้ววันนี้ก็คือเรายังจะพร้อมสู้อยู่
อืม
พร้อมสู้ค่ะถึงอาจจะมีแบบทรัพยากรข้างหลังเรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็พร้อมสู้ตลอดอืมใช่หนูว่าหนูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจหนูในมุมของหนูใช่
อืม
จริงๆได้เห็นกำลังใจที่เกิดขึ้นไหมครับเพราะทุกคนรอให้น้องนาใครเนี่ยกลับมาสู้กับเวทีในจังหวัดที่ยังเหลืออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จังหวัดอื่น
ก็ตอนเนี้ยคือปลื้มใจมากๆที่เห็นแบบทุกคนแบบให้กำลังใจหนูคือตอนเนี้ยคือพอลงแบบอะไรที่แบบว่าแบบ ตามนั้นนะ <laughs> เออ
อ่า
มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม feedback ที่กลับมามันรู้สึกแบบ ทุกคนเข้าใจเราอะทุกคนเห็นใจเรา ทุกคนแบบว่า เออ สู้ต่อนะ ทุกคนให้กำลังใจหมด มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่า เนี่ย เราไม่ต้องแคร์แล้วนะ อดีตก็คืออดีต เราต้องเดินหน้าดีกว่า ทุกคนรอเชียร์เราอยู่ พ่อกับแม่รอเชียร์เราอยู่ แล้วความหวังของเราไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะ มีทั้งครอบครัว มีทั้งพ่อแม่ มีทั้งพี่น้องทุกอย่าง แล้วก็มีทั้งพี่เลี้ยงที่เขาอ่ะ ก็คือทำอยากจะให้เราทำตามความฝันของเราให้ได้ดีที่สุดค่ะ รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจให้กันนะคะ
อืมขออนุญาตย้อนไปถึงความรู้สึกครั้งแรกพอพอมันได้มีอ่าเขาเรียกว่าประกาศออกมาเนาะณ
อืม
อืม
ตอนนั้นจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
ไข้ขึ้นเลยค่ะ <laughs> ก็ก็เครียดค่ะ เครียดนิดหน่อย แต่เราก็อธิบายตามความจริงไปแล้ว ก็คือรู้สึกว่าปลดปล่อยไปแล้ว ก็ไม่ไม่ไม่ติดอะไรไม่แล้ว เพราะว่าเราน้อมรับแล้วก็ยอมรับในในในความในการตัดสินใจของเขานะคะ น้องก็รู้สึกว่าโอเคแล้วไม่เป็นไรแล้ว แล้วก็น้องจะ move on แล้วก็ไปต่อดีกว่าค่ะ
อืมเห็นว่าหนึ่งกำลังใจที่ดีก็ได้จากคุณแม่ด้วย
ใช่คุณพ่อคุณแม่นี่คือแบบ support หนูดีมาก คือเป็นกำลังใจที่แบบว่า heal ใจหนูได้ดีที่สุดแล้ว จริงๆค่ะ
อืมคุณแม่พูดอะไรกับเราบ้างไหม
ไม่พูด เขาไม่พูดเลยเพราะหนูรู้ก็คือหนูกับแม่จะเป็นคนที่แบบว่า เราจะไม่ค่อยพูดกันแต่เราแสดงให้เห็นว่าเราสองคนรักกันนะ เราพยายามแบบ support กำลังใจซึ่งกันและกันนะ แต่ว่าคือถ้าเกิดเคยเป็นไหมคะครอบครัวหลายๆครอบครัวที่แบบว่าพูดกับพ่อกับแม่แล้วแบบมันจะร้องไห้อะหนูก็เลือกไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวกลัวหนูร้องไห้
เออ
<laughs> ค่ะประมาณนั้น
แปลว่ากลับมารอบนี้มีจุดยืนที่ตายตัวเลยขายความเป็นนาใครเลย
ใช่ค่ะ ใช่ต้องเป็นตัวเองเท่านั้นเราจะไม่เป็นคนอื่นแน่นอน
อืมอันนี้มีวางแผนกับทางพี่เลี้ยงยังคะว่าเราจะเอายังไงต่อหลังจากนี้จะมีการแบบไปลงจังหวัดอื่นหรือจะยังไงหรือเราจะแบบขอเบรกไว้ก่อนสำหรับปีนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อื มตอนนี้ก็ปรึกษาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าคือเรามีหลาย choice มาก ก็คือมันมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำ ก็คือเราต้องปรึกษากันก่อนแล้วก็ทำมาให้ดีที่สุด ถ้าเกิดมันออกมาดีปุ๊บใช่ไหมคะ เราไปต่อแน่นอน แต่ถ้าตอนนี้เรายังเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไม่จบนะคะ เราก็ยังรู้สึกว่าเราเราเราต้อง คือมันต้องปรึกษากันหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ทีมพี่เลี้ยงนะคะ ทั้งทีมแบบว่าทีมที่ support เราเบื้องหลังอีก มันต้องคุยกันเยอะมากๆอะค่ะ น้องก็เลยรู้สึกว่า ขอให้หนูแบบขอให้ทีมแล้วก็น้องแล้วก็ตัวหนูด้วย ตัวหนูแล้วก็ทีมนะคะ
อืม
ก็คือคุยกันให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าไปต่อเดี๋ยวจะประกาศลงเฟซแน่นอนค่ะ
อืมแต่มันก็เหมือนแอบบีบเรื่องเวลาเหมือนกันนะเพราะ
อืม
ใช่ใช่
ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแต่ละจังหวัดก็ต้องรีบรีบประกวดให้จบ
อืมใช่ค่ะ
ให้ก่อนที่แบบว่าจะกองใหญ่เขาจะแบบว่าเรียกเข้ากองไปทำกิจกรรมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เวลานะตอนเนี้ยคือน้องคิดแล้วว่าเราปรึกษากันแล้วอะคือตอนเนี้ยคือยังมันมันยังไม่จบใช่ไหมคะหมายถึงว่าที่หนูปรึกษากับพี่เลนะคือยังหาทางออกยังไม่ได้ยังยังไม่จบว่าเราจะไปที่ไหนต่ออะไรอย่างงี้ว่าเราจะไปที่ไหนต่อเพราะเรายังไม่รู้เลยว่า
อ่าอ่า อืมอืมอืม
อ่าทางทางเราอ่ะจุดมุ่งหมายคืออะไรแล้วก็ทางพีดีจังหวัดนั้นจุดมุ่งหมายคืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้หาจังหวัดที่มันเหมาะสมกับเราจริงๆแล้วก็ค่อยไปต่อแต่ตอนเนี้ยมันยังหาจุดที่แบบว่ารวมกันยังไม่ได้ไงก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนดีก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนแนะนำนะคะว่าอยากจะให้น้องไปจังหวัดไหน
อืม อืม เอ
เออ
อก็คือถ้าเกิดว่าแฟนนางงามคนไหนมีจังหวัดที่แนะนำก็สามารถแนะนำน้องนาใครมากันได้แล้วเดี๋ยวยังไงน้องจะตัดสินใจกับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือตอนนี้ก็เริ่มทำ
ทางที
ใช่
การบ้านแล้วว่ายังเหลือจังหวัดไหน
อืม
ใช่ก็คือปรึกษากันอยู่
ที่ยังเปิดรับสมัครแล้วก็ก็เตรียมไปลง
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือตอนนี้ปรึกษากันแล้วแต่ว่ายังหายังหาจุดที่จะไปไม่ได้
แต่ระหว่างนี้ก็คือเนี่ยไงมีคนพิมพ์มาบอกเพชรบูรณ์
ค่ะ แน
อ่ามีเพชรบ่
อ่า
อยู่ใน
ูรณ์
เห็นไหม
ช้อยค่ะอยู่ในช้อย
ใช่ใช่แล้วก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิ
อ่า
<laughs> ใช
ม
อ่า
่
แล้วก็แล้วก็เขาเรียกอะไรนะสิ่งที่ผ่านมาก็คือกลับไปแก้ไข
อืม
อืมได้ค่ะได้
ถูกไหม
อืม
เออ
แล้วก็เห็นว่าเพราะว่าเพชรบูรณ์นี่เขาก็คือมีการโพสต์ทาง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 เอ่อเพจของทางจังหวัดเขาก็มีการโพสต์ก็เหมือนแอบเชิญชวนเราไกลๆอยู่นะเออ
อะไรที่หนูแบบ ใช่ <laughs>
ก็ต้องไว้ให้น้องพิจารณาดูว่าจะยังไงต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วแล้วมีจังหวัดอื่นอีกไหมที่แบบว่าเราเรามองมองไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีจังหวัดทางภาคอีสานนะคะทางติดติดแบบ
อ
อุดรเอ่อ
อืม
ื
เขาเรียกอะไรนะอุดรหนองคายเหรอคะหรือว่า
ม ทางนู้น
อ่าอ่าทาง
เออ
ชัยภูมิอะไรอย่างเงี้ยเลยวะคะ
โน้น อ๋
อ
แต่ติดทางนู้นค่ะ
อ
ืม
แต่ว่า ก็ก็น่าจะปิดรับสมัครสิบสี่กุมภานี้มั้งคะก็มองมองไว้อยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มทำการบ้านแล้วว่าจังหวัดไหนยังไม่ได้ปิดรับ
อืม
ใช่
สมัคร
ค่ะใช่
อืม
แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะไหม
เออ
ก็โอ้เยอะมากค่ะหนูจำได้เลยเจ็ดร้อยกว่าคอมเมนต์หนูแบบอืมตื้นตันมาก
ตอนนี้เนี่ยที่คอมเมนต์ที่ไหลๆอยู่ก็เต็มเลยนะ
ตอนนี้ในคอมเมน
ตอนนี้
จริงเห
ต์ก็
ก็เต็มเลยใน
รอคะเอ้ยขอบคุณ
ใช่
ในใน TikTok เออ
ค่ะ
เขาบอกว่าสวยมากเออ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ติดตามนะถ้าเป็นยังไงจากจากปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนานาทำให้เราเห็นกลุ่มแฟนคลับที่เยอะขึ้นรู้สึกไงบ้าง
โอ้ยหนูรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่า support หนูขนาดนี้มันมันแบบมันพูดไม่ออกอะค่ะคือคือมันเอาจริงๆมันจะร้องไห้อะ <laughs> หนูก็เลยแบบมันพูดไม่ออกอะเอาจริงๆขอบคุณมากๆนะคะที่แบบเอ็นดูหนูขนาดนี้แล้วก็ถ้าหนูไปต่อจังหวัดไหนหนูฝากพี่ๆแม่ๆแล้วก็แฟนๆนางงามทุกคนน่ะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
เราเห็นแม่แม่แฟนนางงามในแต่ละเพจไหมเขาก็บอกให้เราไปต่อ
ใช่เห็นแล้วค่ะเรารู้สึกว่าโอเคถ้าทุกคนเรียกร้องแล้วก็เชียร์น้องขนาดนี้ไปต่อแน่นอนค่ะไม่ต้องรอเลยเลย
เราคิดเราคิดว่าปัญหาที่ผ่านมามันจะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเดินต่อไหม่
เออใช
น้องคิดว่ามันไม่เป็นอุปมันไม่เป็นปัญหาแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคเลยเพราะว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราผิดตรงไหนใช่ไหมคะเราก็ต้องแก้ไขนะตรงนั้นอย่างอย่างเช่นอ่าเราอาจจะมีข้อผิดพลาดที่เราที่ที่อดีตที่ผ่านมาเราก็ต้องแก้ไขให้ได้ถ้าเราแก้ไขไม่ได้เราไปต่อไม่ได้แน่นอนค่ะใช่
อืม
อืม
ก็คือเรียกได้ว่าหลังจากนี้เราก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
ใช่ ค่ะใช่
แล้วปัญหาเก่าๆอ่ะที่บอกว่าอาจจะต้องมีการเคลียร์มีการแก้ไขเราได้เริ่มดำเนินการไปบ้างหรือยัง
อืม
ก็ตอนเนี้ยคือน้องอะจบแล้ว
อืม
คือยุติแล้วคือก็คือเราต้องลืมได้แล้วอะเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
อ๋อ
อืม
ที่แบบว่ามันไม่ควรที่จะเอามาพูดต่อแล้วน้องเดินหน้าต่อดีกว่าเพราะว่าถึงเราต่อความยาวสาวความยืดไปมันไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่เสียกับเสียน้องเดินหน้าอย่างเดียวค่ะไม่ถอยหลังแล้ว
อืม อืม แต่ว่าได้ข่าวว่าสปอนเซอร์เขาก็ยังเอ็นดูเรา
ใช่ค่ะ สปอนเซอร์คือน่ารักมากๆ คือติดต่อมาตลอดเลย หนูขอบคุณมากๆที่ยังเอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปถ่ายรีวิวให้เขาด้วยค่ะ
อืม
นี่มีในคอมเมนต์บอกว่า
อืม
ลองเก็บสองปอยผมไปหลังหูโหนกกราม ให้ดูเต็มๆหน่อยค่ะ
คือชัดมากอ่านี่ไง
อ่า เออ
เออเออจริงเออ
นี่เออ เห็นไหมนี่ไง ได้ไหมคะคุณฟารา
เฮ้ยหน้าเก๋
อ่าเออ
เออ
แล้วเขาบอกว่า
เอาสิ
ก่อนที่จะไปขึ้นเวที ให้ไปกราบย่าโมแล้วก็เดี๋ยวก่อนก่อนไลฟ์อ่ะ
อันนั้นอันนั้นแม่สุดแล้วอันนั้นแม่สุนารีเหรอ
อะไรนะ
อันนั้นแม่สุแล้ว
สอง
ไม่เขาบอกให้ร้องเพลงอะไรนะกราบเท้าย่าโมให้ฟังหน่อย
อ่ะ อ่ะไหนไหนไหนโชว์เสียงสิเพราะเมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาเราก็พูดแล้วว่าเราเป็นแดนเซอร์เป็นนักร้องมาก่อน
เออ เออ
ร้องให้แฟนๆฟังหน่อยสิว่าเสียงเราดีจริงไหม
แต่ แต่วันนี้ไม่สบายหน่อยใช่ไหม
ใช่วันนี้ไม่สบายหน่อยค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไร ในเมื่อพูดถึงเรื่องย่าโมมาแล้ว หนูก็จะร้องเพลงของย่าโมนะ
อ่ะ
เอ
เอ
คะ
อ
ออุ้ย
อ่า
เอาสิ
ขนลุก
<laughs> โอ้ยหนูก็ตื่นเต้น <laughs> โอเคค่ะ
อ่ะ
พร้อมนะคะ ทุกคนพร้อมนะ <laughs> โอเคค่ะ
เออ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตระหง่า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไปบ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานย่าโม
อุ้ย
ปรบมือ
ร้องผิดนะเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่นี่ต้องบอกก่อนว่านี่นี่ไม่สบายอยู่นะ
เอ
ใช่ค่ะ
เออ
อ
เพราะว่าเอ่อตอนตอนตอนที่เคยได้สัมภาษณ์กันตอนที่น้องร้องเสียงจะ
ค่ะ
ใสกว่านี้
ใสกว่านี้
ใช
ใช่
่
ใช่ใช่
โอ้ยหนูเขิน
โอ้ ย
เป็นร้องผิดนะ
ร้องเพราะมาก
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดี
สุดสุดท้าย
อ่ะ
มาก
แล้วนะ
อ่ะ
อยากอยากให้น้องนาใครได้ขอกำลังใจกับแม่แม
น้องให้กำลังใจต่อนะคะหรือว่าคิดอ่ยู่ว่าจะหมด
อืม
แฟนนางงาม แล้วก
ต้อง
็
ใจตัดสินใจ
กับ พี่ๆ พีดีอีกหลายจังหวัดที่ยังเปิดรับอยู่
ใช่ที่ที่ยังเปิดรับอยู่
แล้วบอกว่าเราขอเดินหน้าเพื่อลุยต่อกับเวทีแห่งความฝันมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เออเรามีอะไรอยากจะพูดหรืออยากจะฝากถึงไหม
โอเคค่ะ ก็หนูฝากด้วยนะคะ พี่ๆ แฟนๆ แล้วก็สื่อทุกสื่อเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้น้องนาใครคนนี้ด้วย อะไรที่น้องเคยทำผิดพลาดไว้ แน่นอนว่าณวันนี้น้องจะแก้ไขให้ดีๆที่สุด และจะเป็นนาใครในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ที่สำคัญฝากพีดีหลายๆจังหวัดที่ยังไม่ได้ประกวดด้วยนะคะ รับเด็กคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกคนนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
สามารถสามารถไปติดตามหนูได้ที่ไหนสำหรับแบบแม่แม่ที่อยากจะไปดูอะไรอย่างเงี้
ช่องทางช่องทาง เออนี่เขาบอกขวัญใจ
ได้ค่ะ
ยเออ
กระเทยแล้วหนึ่งว่ะ
เอ
คอมเมนต์รัวอยู่นะคะเออ
อ่ะ
ก็ฝากติดตามไว้ที่ Facebook นะคะ กฤษดาพรนาใครเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ กฤษดาพรนาใครสี่สองค่ะเหมือนกัน แล้วก็อ่า ไอ จี นะคะ N O N G underscore ค่ะ แล้วก็ K จุด S จุด D จุด P ค่ะ
อืมที่สำคัญเดี๋ยวก่อนต้องให้ฝากร้านให้แม่ด้วยสิ
มี เอ
อ๋อ
ไม่มีใครอยากไปกินส้มตำฝีมือแม่มากเลยนะ
อ อ่า
นางขายอินไงแม่
เออ
อ่า
นางขายอิน
เออ
ก็ฝากด้วยนะคะ ร้านส้มตำเจนา ส้มตำไก่ทอดนะคะ ที่เอื้ออาทรวัดพระเงินค่ะ หน้าตึกสี่สิบนะคะ รับรองเลยค่ะว่าแซ่บมาก เพราะว่าแม่ค้าแซ่บเหมือนกัน
เออ
มีก็ถามว่าลำกรได้ไหม
ลำกรได้ค่ะ
อ่ะไหนโชว์ซิถ้าบอกว่าได้แล้วต้องลำกรเลย
อ่าลำกร
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
<laughs> เออ
โอเค และยังหักเขาสันบ่อาย คนที่เขาทำร้ายอายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่เป็นหยังน้อเต้าโค้งไปโทษเว้าให้ทุกข์ใจ ดีกรีซอยบ่ได้อายยังดื่มให้ซึมมอง เช็ดน้ำตาที่เคยนอง หักเจ้าของแน่เด้ออาย
นิ้วตัวเอง
ตัด
ไม่เอาไม่เอาไม่ลองเยอะเอาไว้ไปปล่อยของบนเวทีที่เหลือเออ
เออ ใช่แม่
เอาไว้ไปปล่อยของต่อนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าฝากแม่แม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ